พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เดินทางมาเยือนจังหวัดสุรินทร์และในโอกาสนี้ ได้เดินทางมาเยี่ยมชมโรงทอผ้าไหมยกทอง จันโสมา บ้านท่าสว่างด้วย การมาเยือนครั้งนี้ท่านแต่งกายด้วยการนุ่งผ้า โฮปันเตือด ซึ่งเป็นราชินีผ้าไหมประจำจังหวัด สวมเสื้อแขนกระบอกทรงพอดี ตัวตัดด้วยไหมพื้นสีแสดหมากรุก ทัดผมด้วยช่อดอกกันเกลาซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์ ทำให้ท่านงดงามอ่อนหวานโดดเด่น ประทับเข้าไปในหัวใจชาวสุรินทร์ตราบนานเท่านาน ผ้าโฮปันเตือด เป็นซิ่นหมี่ชนิดหนึ่งสำหรับสตรีนุ่ง เป็นผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัด มีความงดงามซับซ้อน ชาวสุรินทร์นับถือในความสูงส่งมาแต่โบราณ